Hi Hello นี่ฮาว สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกนะคะ วันนี้เราจะมาทำอ่า ตุ๋นขาหมูนะคะ ขาขาหมูของเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะพอนี่เราแช่แข็งมานะคะ มันยังไม่ละลาย อ่า เราจะมาตุ๋นขาหมู แบบคนจีน ฝั่งนี้เขาตุ๋นกันนะคะ อ่า จะมีแบบ ลักเราจะใส่จะต้มขาหมูลงไปก่อนนะคะ เราจะใส่หอมแดงนะคะ กระเทียม อ่า พริกไทยเม็ดขาวนะคะ แล้วก็จะมีขิงค่ะ นี่ขิงนะคะ เราจะหั่น เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่ทั้งหมดสี่อย่างลงไปในหม้อต้มขาหมูของเรานะคะ จะใส่ลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลยเนาะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็รอให้น้ำเขาเดือดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาคนขาหมูกันนะคะ โอเคค่ะ พอน้ำเราเริ่มมีควันขึ้นหน่อยนึงใช่ไหมคะ เราก็จะเติมเกลือลงไปหน่อยนึงนะคะ เกลือประมาณนี้ค่ะ ปลายช้อน เติมลงไปในน้ำเลยค่ะ ใส่ลงไปอีกนิดนึงก็ได้ เราจะต้มให้ กลิ่นคาวหมูออกมาเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเคนะคะทุกคนนี่เราก็ต้มจนเขาสุก ไม่มีเลือดแล้วนะคะ นี่เราจะนำไปล้างกันเลยนะคะ ไปเลยจ้าไปล้างกันก่อน นี่เราก็ล้างมา เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างให้เขาสะอาดเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเรามาทำกันเลยค่ะ เราจะเปิดแก๊สตั้งกระทะเลยนะคะ แล้วเทน้ำมันลงไป ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ผ่อนไฟหน่อย นะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วค่ะ เราจะใส่ น้ำตาลกรวดค่ะ ลงไป ใส่น้ำตาลกรวดลงไปผัดนะ ผัดน้ำมันให้เขาละลาย ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะหวานเกิน เราจะกะเอาจาก ประมาณ กะเอาจากขาหมูนะคะ เสร็จแล้วเราจะเคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลเขาละลาย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะทุกคนเราเคี่ยวจนน้ำตาลเขาเริ่มเปลี่ยนออกมาเป็นสีแดงๆแล้วนะคะผ่อนไฟหน่อยนะคะ ไฟอ่อนสุดเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนเนาะพอเขาเริ่มได้สีแบบตามที่ใจเราต้องการแล้วใช่ไหมคะ ออกแดงๆเข้มๆหน่อยนึง เราจะใส่หมูลงไปเลยค่ะ ระวังน้ำมันกระเด็นหน่อยนะคะ ใส่หมูลงไปผัดเลยนะคะผัดลงไปค่ะ เราจะเราจะผัดจนกว่าหมูเขาจะเปลี่ยนสีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะทุกคน เราก็ผัดหมูออกมาได้เป็นสีตามที่เราต้องการแล้วนะคะ นี่ออกสีแดงเข้มๆแล้วเนาะ เสร็จแล้วเราจะมาเติมน้ำลงไปเลยค่ะเติมน้ำลงไปเลยนะคะ เติมลงไปประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายหม้อกันนะคะ เลยจ้ะ ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะย้ายไปใส่อีกหม้อหนึ่งเนาะ เราจะย้ายไปใส่หม้อฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งนี้เราจะเปิดแก๊สกันเนาะ ไฟปานกลางได้เลยค่ะ แล้วเราจะย้ายหม้อเลยค่ะ เทน้ำลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยหมูลงไปเลย เขี่ยน้ำตาลลงไปให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ ให้พอทั่วหมูเนาะ เลยค่ะพอทั่วหมูนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะรอน้ำเดือดกันเนาะ นี่นะคะทุกคนพอน้ำของเราเริ่มเดือดเนาะ เราก็จะมาใส่ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นขิงนะคะขิงกระเทียม พริกไทยเม็ดสีขาว อ่าป่วยกักกักป่วยแล้วอันนี้ใบอะไรไม่รู้นะคะนี่ เขาเอามาเอาไว้ใส่ ต้มหมูตุ๋นนะคะ กลิ่นมันคล้ายๆกับใบยูคาลิปตัสเลยค่ะ จะเทใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะตามด้วยนี่ค่ะพริกแห้งนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเนาะใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ใส่พริกแห้งลงไป เสร็จแล้วเราจะตามด้วย น้ำแช่เห็ดหอมนะคะ เทลงไปเลยเนาะ ค่ะ ส่วนผสมของเราจะมีรสดีนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ อายิโนโมโต้หนึ่งช้อนชานะคะ อันนี้จะเป็นชุนะคะ ชุเป็นแบบนี้ค่ะ ชุ มันจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆหน่อยนะคะ เปรี้ยวๆเค็มๆนี่เรียกชุนะคะ ชุประมาณ เกือบๆหนึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะ อันนี้จะเป็นซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำนี่ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยเต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวนี่หนึ่งช้อนแกงนะคะหนึ่งช้อนที่เรากินข้าวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องพูนนะคะ เสร็จแล้วเรามานำใส่หม้อกันเลยจ้า ซีอิ๊วดำนะคะ ใส่เลยค่ะ ชุนะคะ อายิโนโมโต้จ้า รสดีค่ะ รสนี้จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่ซอสหอยนางรมนะคะ เขี่ยลงไปให้หมดเลยค่ะ เสียดาย ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ สุดท้ายค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เราใส่เต้าเจี้ยวอย่าเพิ่งใส่เกลือเนาะ เพราะเดี๋ยวกลัวมันจะเค็มเกินไป เราลองชิมรสดูก่อน ถ้ามัน ไม่ค่อยเค็มเราค่อยเพิ่มเกลือลงไปก็ได้ค่ะ คนก่อนนะคะ ชิมรสดูก่อนค่ะ ไม่ค่อยหวานค่ะ เราขอเติม น้ำตาลกรวดนะคะ ยังไม่ค่อยหวานกลมกล่อมเนาะ เติมน้ำตาลกรวดนะคะ ลงไปก่อน ครึ่งนึงครึ่งนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมรสดูอีกรอบหนึ่งว่ามันหวาน กลมกล่อมหรือยัง นี่ค่ะ ปล่อยให้เขาละลายก่อนเนาะ เราจะเอาฝาปิดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจ้าผ่อนไฟได้เลยค่ะ เป็นไฟอ่อนเลยเนาะ แบบนี้แหละค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่นะคะ พอน้ำมันเดือดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถชิม ชิมดูได้เลยนะคะ รสชาติเราชอบรสชาติแบบไหนเนาะ ออกหวานนิดๆ ออกเค็มนิดๆ ออกเปรี้ยวหน่อยๆ แล้วก็เติมชูลงไป อ่า เอาหวานนิดนึงเราก็เติมน้ำตาลกรวดลงไปหรือน้ำตาลทรายขาวนะคะ ถ้าจะเอาเค็มก็เติมซีอิ๊วขาว หรือไม่ก็ซอสปรุงรสนะคะ แล้วอย่าลืมซอสหอยนางรมด้วยนะคะ เติมไปนิดนึงเนาะ เพื่อความนัวนะคะ อ่า จะได้รสชาติประมาณนี้ นี่ของเราครบทุกรสชาตินะคะ จะออกเผ็ดนิดนึงนะคะ เพราะเมื่อกี้เราใส่พริกแห้งลงไปใช่ไหมคะ อ่า น้ำเดือดแล้วใช่ไหมคะ เราก็เติมไข่ลงไปได้เลยค่ะ ใครมีไข่อะไรไข่นกไข่อะไรใส่ลงไปได้นะคะ นี่เรามีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ก็ใส่ปนลงไปเลยค่ะ แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะตุ๋นไปจน ขาหมูเขาเปื่อยนะคะ แล้วเราค่อยมาชิมรสชาติอีกรอบหนึ่งว่าโอเคหรือยัง โอเคนะคะ นี่นะคะทุกคน ขาหมูของเราก็เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ เราตุ๋นมาประมาณ หนึ่งชั่วโมงนิดๆนะคะ หนึ่งชั่วโมงเศษนิดๆเนาะ ตอนนี้เราจะมาชิมรสชาติกันอีกรอบนึงค่ะ ว่ารสชาติเขาจะออกมาในลักษณะแบบไหนเนาะ อืม รสชาติใช้ได้เลยค่ะ ออกเผ็ดนิดนึง อ่า เปรี้ยวนิดนึงนะคะ เปรี้ยวนิดหน่อย หวานนิดหน่อย ครบทุกรสชาติเลยค่ะ เค็มนิดๆนะคะ ไม่เค็มมาก ไม่หวานมาก ไม่เปรี้ยวมาก กำลังพอดีเลยค่ะ แล้วก็ไม่เผ็ดมากเนาะ เด็กๆทานกับข้าวสวยร้อนๆได้สบายเลยค่ะนี่ใครชอบรสชาติแบบไหนสามารถปรุงแต่งเพิ่มได้ตามที่เราบอกในอัตราส่วนไปนะคะ ตามคลิปเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ